สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ในปัจจุบันจำนวนของผู้ขับขี่รถบิ๊กไบค์ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ขับขี่ท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการขับขี่ในสนาม ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ล้วนต้องศึกษาทักษะในการขับขี่มาในระดับหนึ่ง และถ้าให้ดียิ่งขึ้น อาจต้องใช้การเรียนรู้และฝึกฝนทักษะให้เป็นนิสัยในเวลาขับขี่ เพื่อนำไปใช้ในยามฉุกเฉินได้ ซึ่งเทคนิคการขับขี่นั้นมีมากมายหลายรูปแบบ โดยครั้งนี้เราจะมาพูดถึงทักษะที่ใช้สำหรับรถบิ๊กไบค์แบบคลัตช์มือ อีกหนึ่งทักษะที่จัดได้ว่าเป็นพื้นฐานการขับขี่รถบิ๊กไบค์ที่ผู้ขับขี่แทบทุกคนต้องฝึกฝนไว้ให้เป็นนิสัยเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการใช้ Engine Brake เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Engine Brake คืออะไร และช่วยในการขับขี่ได้อย่างไร และมีวิธีใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า Engine Brake อันที่จริงแล้วแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับระบบเบรกในรถมอเตอร์ไซค์เลย แต่มันคือการใช้แรงฉุดของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง เวลาที่เรายกหรือปิดคันเร่งจนสุด เครื่องยนต์จะเกิดแรงดึงกลับเพื่อฉุดให้ตัวรถวิ่งช้าลง โดยไม่ต้องกดหรือกำเบรกเลย โดยแรงฉุดของเครื่องยนต์นั้นจะขึ้นอยู่กับว่าเราได้ยกหรือปิดคันเร่งอยู่ที่ช่วงเกียร์ไหน ความเร็วและรอบอยู่ที่เท่าไหร่ และถ้าเราอยู่ในเกียร์สูง แต่ความเร็วต่ำ รอบเครื่องยนต์ต่ำ Engine Brake อาจจะมีไม่เยอะ แต่ถ้าเราอยู่ในความเร็วสูง รอบสูง ในเกียร์ต่ำ เมื่อเรายกคันเร่งจะเกิดแรงหน่วงอย่างเห็นได้ชัด เป็นต้น โดยปกติแล้ว Engine Brake จะทำงานก็ต่อเมื่อการถอนคันเร่งในรอบสูง ซึ่งจะมีอาการค่อนข้างชัดเจน ส่วนใหญ่มักจะเห็นการใช้ Engine Brake ในสนามแข่ง ซึ่งในชีวิตประจำวัน หากเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการขับขี่มาพอสมควร ก็มักจะใช้ Engine Brake เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการชะลอความเร็วรถ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดที่ดียิ่งขึ้นแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยลดภาระการทำงานของชุดเบรกหน้าและหลังได้ด้วย และนี่ก็คือทักษะเบื้องต้นของการเริ่มขับขี่รถบิ๊กไบค์ที่ผู้ใช้ทุกคนควรจะฝึกฝนไว้ หวังว่าเกร็ดความรู้เรื่องของมอเตอร์ไซค์ในวันนี้ จะสามารถเพิ่มเติมทักษะและความปลอดภัยให้กับไบเกอร์หลายๆท่านนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ